สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมบอมนะครับ จาก Image Head Channel นะครับ ก็หายไปพักหนึ่งเลยนะครับ พอดีทำห้องใหม่ renovate ห้องใหม่นะครับ ห้องนอนกับห้องรับแขกข้างล่าง ก็เลยไม่มีเวลาที่จะมาลงคลิปเพื่อนๆนะคลิปก่อนหน้าที่ลงไปคือคลิปอ่า เอเลี่ยนนะจากค่ายฟูริว อันนั้นก็คือจริงๆถ่ายไม่นานแล้วก่อนที่จะไปสะพานเหล็กอีกนะ ก็เลยแบบว่าไม่มีคลิปจะลงก็เลยเอาเอาเอาคลิปนั้นมาลงก่อน ซึ่งจะเห็นว่าจะเป็นห้องเก่าอยู่ด้านหลังนะ background อะไรอย่างนี้ แต่ตอนนี้คือทำห้องใหม่แล้วนะฮะ ก็อาจจะแปลกตาสำหรับเพื่อนๆไปบ้าง ตอนแรกก็จะเป็นหนังสือการ์ตูนใช่ไหมตอนนี้ก็หนังสือการ์ตูนก็ย้ายไว้ข้างๆแทน ทำห้องใหม่นะนิดนึงนะครับ อ่ะ มาเข้าเรื่องของเราเลยดีกว่า นะครับ วันนี้ก็มีของเล่นมารีวิวนะครับ ซึ่งมาจากเพจของผมเอง นั่นคือ Image Head Store นะครับ ที่รับ Pre-order งานโมเดลของเล่นจากญี่ปุ่นนั่นเอง ตัวนี้ก็เป็นนะครับ เป็นทันจิโร่นะครับ คามาโดะทันจิโร่จากเรื่องดาบพิฆาตอสูรนะครับ เป็นงานจัมป์นั่นเองที่เป็นเหมือนไดโอรามาข้างล่างเล็กๆนะฮะที่กระโดดออกมาจากหนังสือการ์ตูนนะครับ แล้วก็มีเอฟเฟกต์น้ำให้ด้วยนะฮะซึ่งเพจผมเนี่ยก็มีขาย แต่ตอนนี้ก็หมดไปแล้วเรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็เอามารีวิวสักหนึ่งตัวนะฮะ ได้มาในราคาประมาณ สองพันสี่ร้อย บาทนะครับ ถ้าใครสนใจมาพีในเพจผมได้ แต่ว่าน่าจะรอประมาณเดือนหนึ่งเนาะ โอเคนะ ตัวนี้ก็เป็นงานจากค่ายแบรนด์เฟสโตบันได แต่มีกล่องน้ำตาลมาให้ด้วย ซึ่งปกติจะไม่ค่อยมีกล่องน้ำตาลมาให้นะครับ แต่ไม่ได้สกรีนอะไรนะ เป็นกล่องน้ำตาลธรรมดา อ่ะ มาดูกันที่ด้านในเลย นี่ ต้องบอกเลยว่าเป็นกล่องที่ค่อนข้างที่จะใหญ่ ดีแกะแกะแบบนี้ก็ได้นะ มันจะได้ไม่ต้องแบบดึงออกมา มันจะดึงยากนะครับ อ่ะ เรามาดูรอบๆบอกอุ้ยกลับหัว นี่นะครับ ก็เป็นงานจัมป์นะฮะ เอา Jump Out Hero นะครับ นี่แล้วก็มีคิซึโนะยาบะชื่อเรื่อง ตัวนี้เหมือนจะมีออกมาสองเอองานนี้จะมีสองตัวนะ มีลูฟี่ตัวหนึ่ง แต่ลูฟี่ผมว่าไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ เป็นลูฟี่ภาควาโนะใส่ชุดแบบวาโนะถอดเสื้อนะ แล้วก็โดดออกมาจากหนังสือการ์ตูนเหมือนกัน แต่เอฟเฟกต์อะไรพวกนี้ผมว่าตัวนี้อ่าค่อนข้างที่จะสวยกว่านะครับ คิดว่าลายนี้น่าจะออกมาอีกหลายตัว รวมพระเอกของค่ายจัมป์นั่นเอง อ่ะรอบๆกล่องประมาณนี้นะครับ เป็นสีขาวดำนะ แต่ตัวข้างในเป็นสีสีธรรมดานะ เป็นสีแบบสีสดใสที่ลงสีไว้แล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามา unbox กันเลย อ่ะ unbox มาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็จะเป็นถาดพลาสติกใสนะ ซึ่งแปลกตานะ ปกติแบรนด์เพสโต้เนี่ยจะเป็นกระดาษแข็งพับใช่ไหม พับเพื่อกันกระแทกอีกชั้นหนึ่งด้านใน แล้วก็ห่อซีลพลาสติกมาให้นะครับ แต่คราวนี้เนี่ยเป็นเป็นถาดพลาสติกใสมาแทนนะมาลอก คืออันนี้พูดจริงว่าพอเราไม่เห็นของจริงเนี่ย ไอเอฟเฟกต์น้ำทำสวยโคตรสวยเลยจริงๆ ควรจะมีนะฮะ เรามาแกะดูกันแบบนี้ดีกว่า อ๋อนี่ประเทศบนล่างด้วยฮะ เอาแล้วก็นะครับ แล้วก็มาเป็นแบบเต็ม body เลยนะฮะ ไม่ต้องประกอบอะไร มีแค่ดาบ part ดาบที่แยกออกมา แค่นั้นเองนะครับ นี่ สวยมาก สวยจัดเลย พูดจริง นะครับ ห่อมาให้อย่างดี โอ้โห งามแต๊ะๆ สวยปะ เป็นไง เฮ้ยเด็ดเลยอะนะครับ สวยมากเลย หน้าตานี่ค่อนข้างโอเค แต่เหมือนสเกลงานอะตัว body จะเหมือนจะเล็กกว่างาน ดี เอ็กซ์ เอฟ นะฮะ เหมือนจะเล็กกว่านิดนึง แต่ว่ามันจะได้อ่า part เสริมที่เป็น นี่เห็นไหมปานวารีของเขา ออกมาเต็มเลยนะฮะ มีการมีการ fade สีนะของน้ำเห็นไหม มันจะเป็นสีฟ้ากับสีน้ำเงินไล่กันนะครับโหงานดีมาก แต่คืออาจจะมีอ่าเห็นชัดของรอยต่อนิดนึง ตรงตรงอ่าเอฟเฟกต์ของน้ำนะฮะ จะเป็นรอยต่อของ พี วี ซี ก็คือมันเป็นเรื่องปกติของงาน พี วี ซี อยู่แล้วนะครับ มันไม่ใช่งานเรซินเนาะ แต่คืออันนี้คือเริ่มเริ่มเหมือนจะสื่อว่าเริ่มจะทำรูปแบบออกมาให้เหมือนกับงานเรซินมากขึ้นทุกวันทุกวันใช่ไหม ปกติงานของแมนเฟสโตก็จะเป็นยืนเฉยๆนะครับ ไม่ค่อยเน้นเอฟเฟกต์ อันนี้เริ่มมีฐานนะ มีเอฟเฟกต์ออกมานะครับ ทำให้เหมือนเป็นงานเรซินน้ำย่อมเลยทีเดียว อ่ะดูด้านหลังกัน นี่ตรงนี้ก็จะมีเหมือนแมนเป็นเป็นเสาค้ำมาให้นะสองอัน คิดว่าจะถอด น่าจะถอดได้หรือเปล่า ผมไม่แน่ใจไม่อยากถอด <laughs> นะฮะ เพราะว่าเหมือนเห็นตรงกล่องแวบๆ ยืนได้ไหมอ๋อมันจะงุมหน้าหน่อยเนาะ นี่ผมเหมือนเห็นตรงกล่องมาว่าตรงนี้มันถอดได้นะครับ เห็นไหมตรงเสาค้ำที่อ่าเอาเอาเอาไว้ค้ำเอฟเฟกต์เป็นสีใสๆเนี่ยน่าจะถอดได้นะเราก็ไม่ต้องถอดมันหรอก อ่า ต่อไปมาดูที่หนังสือครับ หนังสือเนี่ยจะเป็นจะเป็น main หลักเลย เพราะว่างาน Jump Out Hero เนี่ยก็จะคือเหมือนประมาณว่าออกมาจากมังงะนะครับ ออกมาจากหนังสือการ์ตูนนั่นเอง นะดู อันนี้เป็นหนังสือการ์ตูนแบบว่าเปิดอ้าออกมาแล้วนะครับ ภายภายในก็จะมี จะมีเป็นเป็นลายเส้นของการ์ตูนด้วยนะครับ เหมือนว่าเป็นตอนนั้นๆที่กำลังแสดงท่าทางฉากนี้นั่นเองนะครับ อ่าแล้วก็มีใต้ฐานเนี่ยก็จะเป็นหนังสือรองอีกสองเล่มนะครับ แต่ว่าไม่ได้ทำหนังสือออกมาออกมาในแบบ แบบแบบเหมือนต้นต้นแบบของหนังสือจริงๆอ่ะที่เขาวางขายนะครับ ก็คิดว่าน่าจะเป็นการอ่าทอนลดทอนของ detail ลงไปนิดนึงนะฮะถ้าได้หนังสือแบบเหมือนจริงจะจะแจ่มกว่านี้มากเลย หนังสือจริงก็จะเป็นสันสีขาวขาวดำนะ ก็น่าจะเพื่อนๆน่าจะเก็บกันอยู่แล้วนะครับ แล้วก็นอกจากนั้นจะมี คำพูดของเอฟเฟกต์นะครับที่ออกมาด้วย เห็นไหม ประมาณว่าเป็นเสียงการใช้ปราณวารีหรือว่าใช้พลังนะฮะนั่นเอง อ่ะประมาณนี้ แต่เวลายืนมันจะงุ้มไปข้างหน้านิดนึงนะครับ แต่ก็ไม่มีปัญหานะฮะมันน่าจะไม่ไม่ล้ม นะโดยรวมประมาณนี้นะครับ ต่อไปนะครับ มาดูที่ part ของดาบนะ อ่า part ดาบเป็นดาบนิจิรินนะฮะ นิจิรินสีดำ ของพระเอกนั่นเอง ตอนนี้เป็นสีดำหมดแล้วนะ ซึ่งงาน ดี เอ็กซ์ เอฟ อันเก่าเนี่ยมันจะมีตรงสันมันจะเป็นสีเงินนิดนึงนะ ถ้าถ้าเคยดูรีวิวไปดูรีวิวเก่าๆกับ อ่า ตัวทันจิโร่ตัว ดี เอ็กซ์ เอฟ ของผมได้นะครับ ในช่องก็มีอยู่ อันนี้ดาบนิจิรินทำออกมาได้ค่อนข้างสวย สวยขึ้นกว่าเดิมนะผมว่า แต่ สวยแค่ใบดาบนะ เพราะว่าตรงตรงด้ามจับเนี่ยของ ดี เอ็กซ์ เอฟ น่าจะทำออกมาได้ดีกว่านิดนึงนะครับ เพราะว่าตรง texture ของ ตรงตรงที่จับเนี่ยมันค่อนข้างจะจะชัดเจนมากกว่านี้ แล้วก็เห็นสีแดงสีดำเนี่ยมีสีเงินอะไรพวกนี้ตัดกันมากกว่านี้นะครับ อันนี้จะไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ แต่ว่ามันจะไปเด่นเรื่องของเอฟเฟกต์นั่นเองนะฮะสำหรับงาน อ่า Jump Out Hero นั่นเอง เดี๋ยวเราลองมาประกอบดาบกันเลยนะฮะ อ่าลองมาใส่ดาบนะครับที่มือก็คือยัดจากตรง อ่าด้ามจับนั่นเองเข้าไป ใบดาบจะอยู่ด้านบนนะครับ ใบใบคมอ่ะด้านคมจะอยู่ด้านบน ปึ๊บ มันจะมีล็อกกลางเพื่อให้พอดีมือพอดี แล้วเหมือนในรูป อุ้ย <laughs> ทันจิโร่หัวทิ่ม เหมือนในรูปเนี่ยไอ้ดาบมันจะเข้าไปอยู่ใน เอฟเฟกต์น้ำเดี๋ยวเราเอาออกก่อน ใส่อย่างนี้ก่อนดีกว่า อ่า อย่างนี้นะฮะ แล้วค่อยยัดเข้าไปทีหลัง ปึ๊บ แบบนี้นั่นเอง เห็นไหมใบดาบมันจะมาอยู่ในคือเหมือนว่า คือในการ์ตูนมันจะต้นกำเนิดไอ้สายน้ำที่ออกมาอย่างเงี้ยมันก็จะออกมาจากใบดาบใช่ไหมล่ะ เขาก็เลยให้มันดาบมันอยู่ ในในเอฟเฟกต์นั่นเองนะครับ นะ บอกเลยว่าโดยรวมคือดีมากๆนะสำหรับคนที่รักเรื่องนี้กับ รักพระเอกคนนี้ คือเขาเป็นคนที่นิสัยจิตใจดีอยู่แล้วแหละ เชื่อว่าหลายๆคนชอบพระเอกตัวนี้มากๆนะครับ จากนิสัยของเขา แล้วก็การรักพวกพ้องการรักนะความยุติธรรมนั่นเองนะครับ กับเจ้าคามาโดะทันจิโร่ อ่ะให้ดูโดยรอบอีกทีนึง สวยมากอ่ะ จริงๆ สวยสวยมากๆแล้วหน้าคือทำโคตรดี นะฮะ หน้าคือทำโคตรดี แบบสวยเลย ซึ่งตัวนี้เป็นล็อต Japan นะ ก็อาจจะ ตำหนิไม่มีเลย เท่าที่เห็นนะครับตำหนิที่แบบ ที่แบบชัดๆอ่ะไม่ไม่เห็นเลยนะ ถ้ามีพวกเศษเศษสีอะไรเงี้ยเป็นเรื่องธรรมดาทุกคนต้องยอมรับได้นะครับสำหรับเป็นงานแบรนด์เพสโต้เงี้ยมันมันไม่ใช่งานพวกโคโตบุกิยะอะไรอย่างนี้เนาะ อันนี้ก็คือแต่โอเคคือคือล็อต Japan นะครับ ก็ เท่าที่เห็นนะ ไม่เห็นไม่เห็นเลยนะครับสำหรับตำหนิถือว่าเป็นโชคดีของตัวนี้ไปนะเองนะฮะ ก็ที่ให้ดูบนบนกล่องเมื่อกี้ที่ผมชี้ให้ดูว่ามันมีไอ้ตัวนี้ที่ถอดได้จริงๆไม่ใช่นะ มันจะมีไอ้เสาค้ำอีกอันนึงนะเป็นใสๆเหมือนกันนะครับ มาให้ก็คืออยู่ในกล่องไอ้พลาสติกนั่นแหละพลาสติกใสอ่ะมันเอาไว้ค้ำตรงนี้ นี่มันจะมีรูอยู่เห็นไหมฮะ เห็นรูไหมเอ่ยตรงน้ำ บังแสงปะนี่ เห็นไหมเห็นรูนี้ไหมอ่าตรงนี้นะครับ ก็คือเอาไว้เสียบเข้าไป เพื่อค้ำ ไว้ข้างหน้านะฮะไม่ให้มันไม่ให้มันเอ็นมาข้างหน้านั่นเอง เนี่ยมันจะอยู่แบบนี้ เนี่ยมันจะอยู่แบบด้านหน้าเพื่อเพื่อไม่ให้มันงงุ้มวางหน้านะครับ เพราะว่าเอฟเฟกต์มันค่อนข้างที่จะที่จะเยอะแล้วก็หนักนะครับ ก็คือเป็นการวางไว้นั่นเอง หาเหลี่ยมเอานี่ประมาณนี้ นะฮะมันก็จะพอดีกับตรงนี้ไม่ให้เพื่อเพื่อไม่ให้เวลาเปิดตู้โชว์หรือว่าเปิดอะไรเงี้ยมันจะสั่นใช่ไหมล่ะมันจะคว่ำมาข้างหน้าได้นะครับเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะเอนมาข้างหน้านิดนึงนะฮะก็ ประมาณนี้สำหรับไอตัวเอฟเฟกต์ที่แถมมานะฮะ เดี๋ยววัดความสูงคร่าวๆให้นะฮะสำหรับคนที่อยากไปวัดวางในตู้โชว์นะฮะ อยู่ที่ประมาณสิบเกือบยี่สิบเซนนะครับสิบเก้าเซนประมาณ ความกว้างนะครับอยู่ที่ประมาณ สิบ สิบสี่ สิบสามเซนประมาณนี้ความกว้างกว้างคูณยาวก็คือประมาณสิบเก้าคูณสิบสามประมาณนี้เนาะคร่าวๆนะคร่าวๆนะครับก็ถือว่าไม่ได้ใหญ่มาก วางในตู้โชว์สวยๆนะหาอะไรมาหนุนหน่อยข้างหลังนะแล้วก็เอาไว้ไว้ด้านหลังอะโชว์เงี้ยสวยเลยแล้วก็มีพวก ดี เอฟ ยืนข้างหน้าน่าจะน่าจะสวยนะครับ อ่ะโอเคประมาณนี้นะครับสำหรับคามาโดะทันจิโร่นะครับจากเรื่องคิเมซุโนะยาอิบะงาน Jump Out Hero นะครับเดี๋ยวเราไปชมภาพสวยๆก่อนปิดคลิปกันเลยครับ ก็เป็นยังไงกันบ้างนะครับสำหรับคามาโดะทันจิโร่นะครับงานเอา Jump Out Hero นะฮะไม่ได้รีวิวนานตะกุกตะกักกันบ้างนะครับก็ต้องบอกเลยว่าสวยมากๆนะสำหรับงานนี้ซึ่งลายนี้น่าจะมีออกมาอีกหลายตัวนะครับก็คือมีตอนนี้มีลูฟี่เนาะที่เป็นชุดวาโนะกับมีทันจิโร่คือผมเห็นตรงนี้ว่าเขียนว่าเลขแปดเนี่ยอาจจะ อาจจะบอกไว้ใบ้ว่าอาจจะมีลายน่าจะมีทั้งหมดแปดตัวนะก็อาจจะลุ้นกันไปว่างานต่อไปจะเป็นพระเอกตัวไหนถ้าผมเดาก็คงต้องมีดราก้อนบอลแน่นอนของคุณอาจจะต้องมานะฮะก็รอดูกันว่าจะสวยงามมากแค่ไหนแต่ คามาโดะทันจิโร่เนี่ยคือดีมากๆนะครับอ่ะโอเคก็ฝากเพื่อนๆนะครับกดติดตามช่อง Image Head Channel นะครับกด Subscribe กดไลค์แล้วก็กดกระดิ่งไว้จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆนะครับ แล้วก็สำหรับใครที่อยากจะ pre-order แบบนี้ของเล่นดีๆแบบนี้นะครับจากญี่ปุ่นก็มีเพจ Image Head Store นะครับเข้าไปกดไลค์กดติดตามไว้สนใจตัวไหนถ้าอยากได้ตัวไหนเดี๋ยวแอดหาให้ได้ถ้าหาให้ได้ก็จะก็จะพยายามหาให้นะครับสำหรับของเล่นที่อยู่ที่ญี่ปุ่นนะฮะ แล้วก็มีเพจ Image Head ที เอช นะครับก็เป็นเพจเอาไว้คุยเล่นกันหรือว่าแชร์มีมแชร์เรื่องเกี่ยวกับการ์ตูนของสะสมเรื่อยๆนะครับอะไรประมาณนี้โอเคในวันนี้ต้องขอตัวเพื่อนๆลาไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีฮะ